แม่นี่หนูอยากได้มากหนูอยากได้มานานแล้วจริงๆ
อุ้ย
ทำไมร้อยแก้วตื่นเต้นคือกระเป๋าหรือเปล่า
เฮ้ย
ป๊าป๊าเราถูกกูจัดประดัดมาประดัดมาเอายังมาสรุจัดทูไลแก้ Happy birthday
อ้าวนี่มันเตชิน
ไม่ใช่อ้าว
อ้าว
อ้าวแล้วของเมื่อกี้ของใครอะ
กระติกน้ำของใครอ่ะ
อ้าว แต่ชิ้นให้สองอันเนาะ
ไม่ใช่ ต้องไปกอเทปดูอีกแล้วอ๋อเปเปอร์
สวัสดีค่ะทุกคน โดนเห็นแล้วแกหรือเปล่าคะ
ร้อยแก้วอยู่
อยู่นี่ไง
ร้อยแก้วอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ไง
แล้วแก้วอยู่หลังกล่องของขวัญกล่องของขวัญของเพื่อนแหละเขาให้ร้อยแก้ว
นี่ไงอยู่นี่ไง
เยอะมากเลยอ่ะไปเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะของขวัญชิ้นแรกกันเลยป๊าปะ
อันนี้เราแกะของขวัญช้ากว่าวันเกิดเดือนเลยเป็นเดือน
เกิด
ใช
เลยนะ
มาเป็นเดือนเพิ่งมาแกะของขวัญ
่ คือแบบร้อยแก้วอ่ะมีงานไปหลายๆที่เลยก็เลยไม่ค่อยมีเวลา
ใช่
ก็เลยไม่ได้แกะของขวัญ
ใช่จะได้มาแกะวันนี้นี่เลยค่ะเรื่อง
ร้องไห้แทบตายหลายวันอยากจะแกะ
ของไนตี้
รู้อะไรแกจำได้ใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ ไนตี้ให้คนแรก
เออแต่ว่าไนตี้เขาอวยพรหนูตรงนั้นเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่มีการ์ด
ถั่วโต้ ใช่
โอเคนั้นเดี๋ยวป้าก็จะแกะให้
เปิด
น่าจะอยู่ในกล่อง
เขาให้ยาหนูกินเหรอ กล่องยาใช้บรรเทาอาการแพ้โรคลมพิษ
อยากแก้ปวด
ไม่ใช่ของไนตี้นี่ต้องเป็นกล่องยาแน่นอนไนตี้ยาเยอะ
เฮ้ย
อุ้ยแม่แต่มันไม่ใช่ธรรมดา
อะไร มันคือ
มันคือสร้อยคอ น่ารัก
ไม่ใช่นี่สร้อยข้อเท้านี่สร้อย
ตุ้มหู
ฮะ
แบบนี้คือสร้อยข้อเท้า
มั่วแล้ว
จริง
ตุ้มหูนี่
เดี๋ยวไลน์ไปถามไนตี้ก่อน
เออคุณให้อะไรผมครับเนี่ย
อันนี้ข้อเท้าเหรอ หุ้ยอันนี้พอดีเลยอ่ะไนตี้ไนตี้ให้เราต้องสับเลยเลยหรอเนี่ย
ไม่พอไม่ถึง
เป็น
มาทีเดียวสามเส้นเลยจ้ะสรุปแล้วก็คือ
ร้อยแก้วเป็นกุมารทอง
ขอบคุณมากนะไนตี้
อ้าวต่อไป
สุขสันต์วันเกิดนะร้อยแก้วมีความสุขมากๆนะจ๊ะเคนโด
ว้าว
แกเหมือนของขวัญตัวเอง
อ้าวไป
ไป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 ทำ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  ว้า
เอ้
โอ้ยเข้ากับเสื้อเลย
ย
อาดิดาสเป็นหมวกแก๊ปนะคะสีชมพูน่ารักมากเลย
ว้าว
นี
นี่
เท่
ยังไม่ได้เอาป้ายออกเลยป้ามันมีอันนึงหรือเปล่า
นี่ เพราะว่า เพราะว่าถ้าเราไม่เอาป้ายออกเนี่ยเราหมายความว่าเราจะเอาไปวางขายหน้าบ้านเราต่ออ่าไว้อย่างนี้เลยไว้อย่างนี้
ขอบคุณมากนะเคนโด ไปเลยป๊าป๊าไปคนต่อไป
อันเนี้ยป้าจำไม่ได้ว่าใครให้แต่ว่า
งั้นงั้นเดี๋ยวเราเอาอะ
อันนี้หนูว่าแต่ชินป่ะ
เอ้ยอ๋อพวกกัน
อันเนี้ยอ๋ออันนี้แต่ชินอันนี้แต่ชิน
ใช่อันนี้ อาเตชินอ่านั้นเอาของเตชินก่อนป้าอยากรู้
แต่ชินนี่คู่แบบคู่หูป๊า เตชินให้ ให้อะไรนี่แม่นี่หนูอยากได้มากหนูอยากได้มานานแล้วจริงๆ
อะไรอีกอะ
เนี่ยแม่มันเป็นกระติกน้ำแม่พอใส่น้ำปุ๊บว่ามันจะมีให้กดอันนี้แล้วมันก็จะมีไอน้ำพ่นออกมา
ไอ้น้ำ
อ๋อ อันนี้รู้อยู่เลยใช่ไหมว่าใช้ยังไง
อ่ะทุกคนดูสิคะลายน่ารักมากเลยอ่ะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ่าแล้วอันนี้ก็เป็นกระติกน้ำที่
เก็บความเย็นด้วยนะ
เก็บความเย็นด้วยเหรอ
ใช่บะ
ยี่ห้อสมิเกิลนะ
บะ
อ๋อ
เนี่ยสมิเกิลนะ
นี่เหรอ มันน่ารักมากเลยอะเตชินพี่ขอบคุณมากเลยนะ ไปไปชิ้นต่อไปกัน
อ่าเตชินแล้วก็ต้องเตชิด
อันนี้ของพี่
ใช่
ของพี่ของเตชินก็คือเตชิต To like it Happy Birthday ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆ bye เตชิต
อ่า
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจำได้ตอนนั้นน่ะหนูอ่านการ์ดวันเกิดเตชินอยู่
ใช่ไงแต่มันหายไป่ไหนล่ะเธออ่ะ
ใช แต่มันหล่นอยู่ตรงไหนไม่รู้
คือปลาไม่ได้เลยเหรอชิ้นเหรออันนี้ขอได้ไหม
ไม่ได้
โอ้
แม่ ดีใจ เนี่ยแม่ดูข้างในดี
ป้าก็เกิดวันติดกับร้อยแก้วเลยป้าไม่ได้สักชิ้นเลยร้อยแก้วจะไม่คิดจะให้อะไรป้าสักชิ้นนึงเลยเหรอ
อันนี้เหมาะสำหรับผู้หญิงป้าใช้ไม่ได้หรอก เนี่ยแม่ดูภายนอก thank you มากนะเตชิ งั้นเดี๋ยวเราไปชิ้นต่อไปกันเลย โอ้โห
ตัวตัวหนังสือนี่ต้องวิวิเคราะห์ลายมือกันหน่อยนะ
ใหญ่มาก ขอให้ร้อยแก้วมีความสุขมากๆจากหนุน
ว้าว
เป็นครั้งแรกที่เราเพิ่งจะรู้ว่าลายมือลูกเราเนี่ยกับลายมือคนอื่นเนี่ยเหมือนกันจริงๆ
ป๊าป๊าสายเร็วป๊าป๊าสายเร็วป๊าป๊าสายเร็ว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 
อุ้ย
ทำไมร้อยแก้วตื่นเต้นทุกครั้ง
แม่
โอ้
เลย
อันนี้แม่ชอบ
โอ้ย
ชุดนอ
ชุดนอน
น
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยนี่เราบอกแล้วถ้ากดว่าของที่ใส่มาได้เป็นของใครเราใส่เลยอ่าใส่เลย
Okay. A few minutes later.
ต้อง
โอ้โห
ไว้
เป็นไงล่ะ ขาก็พอดี
พอดี ใส่ได้ยันโต ขอบคุณหนุนมากเลยนะไปไปชิ้นต่อไปกัน มาหนุนแล้วก็ต้องมาน้องของหนุนก็คือหนึ่ง ขอให้พี่ลอยแก้วถึงหนึ่งล้านซับนะคะจากเหนือ
มาดูกันว่าชิ้นนี้เราจะเอาไว้บนตัวได้เลยอีกไหมร้อยแก้วป๊าป๊าแกะดูแล้ว
เฮ้ย คุณไม่มีสิทธิ์ดูนะตอนนี้
อ่า ไปมีสายมาแล้วครับ
สาย สายอะไรอะป๊าป๊า
เฮ้ย เฮ้ย
แม่
เหมาะกับเด็กภาคสนามอย่างเธอ อุ้ยลายน่ารักอ่ะ
ใช่มันน่ารักมากเลย
เป็นอันนี่
อ้าวแม่เปิดได้ด้วย
อ้าว
อ๋อเขามีแบตคู่ตัวมา
แม่มันมันเร่งความเร็วได้ด้วยอันนี้เบอร์อันนี้เมื่อกี้เบอร์หนึ่งอันนี้เบอร์สองอันนี้เบอร์สาม
Okay.
แล้วก็จะไปโรงเรียนหลังจากที่เราเข้าแถวเสร็จ จับใช้จับแบบนี้ได้ไม่ไม่หล่นไง
อ๋อ
นี่คือลายชัดๆค่ะทุกคน
อ๋อมีที่ตั้งด้วย
หุยมีที่ตั้งด้วยเหรอ แม่แล้วแกไปไหนแล้วแกพกอันนี้ไปคือจอบอจบแล้วค่ะขอบคุณมากเลยนะเหนือนะ
แล้วอันนี้ใช้ยังไง
อันนี้เอาไว้เสียบไหม
เอาไว้ชาร์จไง
อ๋อ
อ่า
อ่าคนต่อไป
เฮ้ยแม่นี้หนักอ่ะ ชิ้นนี้หนักอ่ะของใครอ่ะไหนดูซิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
To ร้อยแก้ว Happy Birthday
อ้าวนี่มันเตชิน
ไม่ใช่อ้าว อ้าว อ้าวแล้วของเมื่อกี้ของใครอ่ะ
กระติกน้ำของใครอ่ะ
อ้าว แต่ชิ้นให้สองอันเหรอ
ไม่ใช่ ต้องไปกอเทปดูอีกแล้วอ๋อเปเปอร์
ใช่หรือเปล่า
เปเปอร์ป้าจำได้แล้ววันเหมือนวันมาเล่าอ่ะเอาเหล้ามาให้อ่ะป้าบอก
อ๋อ
เปเปอร์
เปเปอร์ใช่ไหม
เปิด
อันนี้เปเปอร์ให้มาขอโทษแก้ข่าวหน่อยนะ แก้ข่าวแก้ข่าวหน่อยเปเปอร์ขอบคุณมากอันนี้เปเปอร์นะเปเปอร์เปเปอร์ไอที่ผ่านมาเมื่อกี้เตชินอ่ะไม่ใช่นะ
รีวิวผิด
รีวิวผิดคน
อย่างนี้จะเรียกความเชื่อความเชื่อถือจากรีวิวนะ
เอาใหม่ใหม่เปเปอร์นะ
ใช่เปเปอร์
ไอที่เมื่อกี้จำมาเป็นเตชินอ่ะไม่ใช่นะ
อันนี้เปเปอร์
เปเปอร์เปเปอร์เปเปอร์ได้ฟังอยู่ก็
อ่ะ
นัตติ๊กแก้ข่าวแล้วนะ
ปรากฏเปเปอร์มาว่านัตติกครับอันนี้ไม่ใช่ของเปเปอร์ครับของเปเปอร์คือกระเป๋าตังค์ครับ
เอาอีกแล้ว
อันนี้เตชิดถูกแล้วว่าเขามีการ
ขอบคุณมากเลยนะเปเปอร์
เปเปอร์เปเปอร์
พี่ชอบมากๆเอ้ยหนู เราอะชอบมากๆเลยนะเปเปอร์สีสวยมากไปค่ะไปชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ
อันนี้เตชินเตชิน
อันนี้ของเตชินขอให้สุขภาพแข็งแรงเป็นคนดีคนเก่งมีความสุขนะครับเตชิน
เออ
เตชินนะครับผมอันนี้ป้าเดานะ ไม่ผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวก็ผ้าปูที่นอนอ่ะเอา
เออ
เพราะมันนุ่มๆเหมือนกัน
กระเป๋าหรือเปล่า
เฮ้ย
ป๊าป๊าเราถูก เหรอมาเช็ดตัว
เอ อ ผ้าปูที่นอนเอ้ยไม่ใช่ผ้าเช็ดหัวอ้าวคุมเลยคุมเลย
ผ้าเช็ดตัวมาพร้อมผ้าเช็ดหัวเลยนะคะ
ก็เหมือนว่าแบบเพิ่งสระผมเสร็จอาบน้ำเสร็จก็ใส่ชุดนอนนะคะทุกคน
ว้าว อ่านุ่งกระโจมออกไว้
Okay.
อ่ะอันนี้เสร็จหรือยัง
ขอบคุณมากนะเตชิน แม่เรามาชิ้นต่อไปคือของเอมมี่ โอ้ย ปืนเนิร์ฟแม่ที่บ้านเราเนี่ยก็จะมีปืนนะสักห้าหกเจ็ดอันนะเนี่ยและอันนี้แบบแม่นี่คือรูปแบบนิ่มๆมาแม่
กระสุนนี่คือกระสุน
โอ้ย
โอ้ยอย่าเลงมาทางแม่สิใส่กระสุนหรือยัง
โอ้
โอ้ย
เนี่ย ผ่านท้ายก็อย่างนี้
โอ้ยมามาฟ้าเลยก็เพิ่งสังเกตนี่คือทุกคนพอเวลาเรายิงเนี่ยตรงเนี้ยกระสุนมันจะหมุนเดี๋ยวแล้วก็ลองยิงให้ดูอ่ะให้ดูนะอันนี้ไม่มีลูกกระสุนมันอันนี้ด้วย อ่ะเนี่ยมันจะหมุน
ถือปืนไม่ไหว
มันหนักมากเลย
เดี๋ยวเอาดูข้างหน้านะเอาดูข้างหน้า
เฮ้ยไม่ใช่ดิเฮ้ยโอ๊ยเจ็บมาก
เวลาเล่นเราจะบอกไว้แก้วเสมอว่าเวลาเล่นกัน อย่า
ยิงเข้าหน้า
เล็งเข้าหน้า ให้ให้ให้เอาลงอย่างนี้
แล้วเมื่อกี้นี่เลี้ยงเข้าแม่เต็มๆ
เมื่อกี้ถ้าทุกคนดูวิถีจริงๆจะรู้เลยว่าป้าเล็งไปที่ลำตัว
ต่อไปนะคะเป็นของสองพี่น้องเวสลีย์กับวินเซนต์
อ่ะแล้วร้องเพลงประจำตัว
ชิปกับเดลมีสองพี่น้องค่ะมันเกี่ยวอะไรอะ
ก็นี่ไงพี่น้องอ่ะ เวสลี่กับวินเซนต์ก็เป็นชิปกับเดล
Happy birthday ร้อยแก้ววินเซนต์
โอเค
โอเค
สั้นๆได้ใจความ
เฮ้ย
มีสีมาให้ด้วย
แสดงว่าเขาน่าจะให้เราวาดรูปสุดจัดประหลัดบอประหลัดเอายามาสุดจัด คือเขาจะมีเลขมาให้นะคะเป็นข้างหลังมีถึงกี่เลข
ไม่ใช่เลขเป็นสี
ใช่มันเป็นสี
นี่เขาระบุเลขมาให้ใช่ไหม แล้วตรง
ใช
หนึ่งสอ่งสามสี่
เนี้ย เขาก็ระบุมาให้ด้วย
จะให้เราเอาไประบายเอง
แต่ก็ระบุสีมาให้
ถั่วต้มขอบคุณมากเลยนะวินเซนต์พี่ชอบมากเลยเดี๋ยวพี่จะไปวาดให้เสร็จ
ป้า ป้าว่าหนูทำไม่ได้แน่เพราะว่ามันยากอันนี้ควรจะเหมาะกับป้าป้าควรจะเอามาระบายอันนี้เดี๋ยวป้าจะระบายให้แล้วมันสวย
คือ ติร้อยแก้ว ตอนวันไหนหนูเล่นน่ะ ชวนมาป้าเล่นด้วยนะสงสารเขา เกิดมาไม่เคยได้ของขวัญวันเกิดใช่ไหมเดี๋ยวซื้อให้ เดี๋ยวซื้อให้
ๆคนต่อไป
Happy birthday คือ
พี่เวส พี่เวส
พี่เวสพี่เวส
แม่ลองดูดิ Happy birthday โลยกาส
รอยกลาสวันนั้น
ฮันเดดกราสก็ร้อยแก้วไง
ว่าอันนี้น่าจะเป็นตุ๊กตาเป่าโลมาที่เอาไว้เล่นในน้ำอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ป้าว่าอันนี้คือเสื้อออกกำลังกาย
เออ
เนี่ยจับเอาละ
ไม่ก็กางเกงออกกำลังกาย
เสื้อแมนยู
ชุดว่ายน้ำ
ฮะชุดว่ายน้ำเวลลี่จะซื้อชุดว่ายน้ำให้ร้อยแก้วเหรอ
แกเลย
จริงๆด้วยป้าคิดแล้ว
ฟีล่า
โอ้ยแบรนด์โปรดนะจ๊ะ
โอ้โห มาเก่งมา
โอเค ว้าว
หมวกอะไรครับผม
หมวกเคนโด
โอเคเสื้อข้างนอกครับผม
เวสลีย์
กางเกงครับผม
เวสลีย์
ชุดนอนครับผม
ของหนุน
ชุดนอนของหนุนเอานี่เลยผ้าเช็ดตัวของ
แต่ชิน
แบรนด์นี้ดังนะแบรนด์เตชินเนี่ยผ้าเช็ดหัวของ
แต่ชิน
สร้อยข้อมือของ
ไนตี้
สร้อยข้อเท้าของ
ไนตี้
สร้อยข้อเท้าของ
ไนตี้
สร้อยข้อเท้าของ
ไนตี้
พอแล้ว
อ้อ ปลาเก๋าตังของ
แต่ชิน
อ่า
อันนี้ครับผม ขวดน้ำของ
เปปเปอร์
เปเปอร์อันนี้ของเปเปอร์นะเมื่อกี้ที่จำผิดไปนี่ขอโทษนะเปเปอร์ขวดน้ำของ
เปปเปอร์
เฮ้ยผ้าเช็ดหัวโดนแล้ว ครอบต่อเอาผ้าไปนี้อ่ะผ้าเช็ดหัวของ
เปปเปอร์เอ้ย
ผ้าเช็ดหัวของ
เปชิน
อ่าพัดลมของ
เหนือ
พัดลมของ
เหนือ
รูปวาดผ้าใบของ
วินเซนต์
วินเซนต์แวนโกะนี่วินเซนต์แวนโกะยังไม่จบนะครับยังไม่จบปืน
ของเอฟ
ของใคร
ปืนของใครนะ
เอฟ
นี่ก็คือของขวัญวันเกิดทั้งหมดของร้อยแก้วค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะและ
เอางี้
ถ้าใคร ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดไลค์อะไรกันด้วยนะคะ
ระฆังเหรอครับ อันไหนให้ป้าดีกว่าเอาไหนให้ป้าป้าช่วยถือถ้าให้ป้าป้าช่วยถือเลย
ไม่เป็นไรหนูเองได้
ให้ให้ป้าไหม อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยจะได้รู้ว่าชอบคลิปนี้จะได้เป็น
กดเลยนะคะทุกคนกด
กดไลค์
เลยนะคะเป็นกำลังใจให้เลยก็
กดเลย กดเลย
กด
โอ้ยพอแล้วพอแล้ว